สวัสดีค่ะ น้องปายกำลังทำอะไรอยู่คะ
นับท่อนพัน
เหรอคะ เรียงสวยๆนะคะ ทำงานเสร็จแล้วแม่ให้ทำอะไรต่อคะ
ให้พัก
นี่เป็นน้องปายนะคะ ลูกสาวคนเล็กกำลังนับ
นั่งหักเดียวกันเลยแม่
ท่อนพันหญ้าหวานนะคะใส่กล่องให้ลูกค้านะคะลูกค้าสั่งท่อนพันหญ้าหวาน
แม่จ๋า ไม่หนูหักเดียวเลย
ไม่ต้องหักก็ได้ค่ะ แล้วแต่เอาใส่เลย
หักไป
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นท่อนพันหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ พร้อมที่จะเกิดนะคะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะเกิดนะคะ มีตาด้านข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ มีตาด้านข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ที่กำลังจะส่งให้ลูกค้านะคะ นี่น้องปายกำลังนับลงกล่องนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ น้องปาย อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลกาฬสินธุ์
เปิดเรียนวันไหนคะ
ที่1
นี่ค่ะกำลังนับท่อนพันลงกล่อง